ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดการต่อสู้อันดุเดือดต้น ในเมื่อถูกจับได้เสียแล้วหลบอยู่ที่นี่ไม่ออกไปก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ฮานลี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่สองมือกระชับอาวุธเดินออกมาจากด้านหลังก้อนหิน พร้อมประกายแสงของปราการคุ้มกันเป็นเจ้าเมื่อเห็นใบหน้าของฮานลี่ชัดเจนแล้วศิษย์พี่ลู่ส่งเสียงก็ร้องออกมาด้วยความ ประหลาดใจคาดไม่ถึงว่าเขาจะจำฮานลี่ได้ในใจของฮานลี่ค่อยๆเคร่งขรึมลงตามเสียงร้องของฝ่ายตรงข้าม วันนั้นศิษย์พี่ลู่ผู้นี้พบหน้าเขาบนหุบเขาเพียงแค่ครั้งเดียวอีกทั้งยังอยู่ใน สถานการณ์การต่อสู้พัวพันจวบจนตอนนี้ผ่านไปหลายเดือนแล้วไม่คิดว่าเพียงแค่มอง ปราดเดียวก็จะจำเขาได้ในทันทีนี่แสดงให้เห็นว่าคนผู้นี้หากไม่ใช่ว่ามีความจำเป็นเลิศ ผ่านตาครั้งเดียวไม่ลืมก็อาจเป็นคนที่มีความคิดระวังตัวเจ้าเล่ห์เพทุบายเกินใคร แต่ไม่ว่าจะเป็นคนประเภทไหนสำหรับฮานลี่แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นขาวดีสักอย่าง แท้จริงแล้วเขาแอบรู้สึกว่าศิษย์พี่ลู่ที่อยู่ตรงหน้านี้มีบางมุมที่เหมือนกับเขา ชอบใช้กลอุบายเหมือนกันลงมือเยือกเย็นเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงความเย่อหยิ่งถือตัวต่อหน้าผู้คนกับการทำตัวเงียบๆของฮานลี่ก็ถือเป็นม่านกำบังงอเหมือนกันเพียงแต่ฮานลี่ไม่ต้องการดึงดูดความสนใจ จากผู้อื่นแต่ศิษย์พี่ลู่ตั้งใจให้ผู้อื่นตายใจเก็บซ่อนตัวตนที่แท้จริงได้อย่างมิดชิด แต่ทว่าฮานลี่คิดว่าตนเองไม่มีทางที่จะไร้ยางอายเช่นอีกฝ่ายไม่มีทางที่จะไร้ ไมตรีและโหดเหี้ยมอำมหิตได้เช่นอีกฝ่ายเขาเพียงแค่ยึดทางสายกลางแสวงหา อิสรภาพเท่านั้นชั่วขณะที่ฮานลี่นึกคิดขึ้นในใจนั่นเองศิษย์พี่ลู่ก็มีสีหน้าจริงจังคล้ายกับว่าคิดอะไร ได้ขึ้นมามองฮานลี่ด้วยสายตาแข็งกร้าวฉายชัดไม่ปิดบังไอสังหารเลยแม้แต่น้อยฮานลี่ถอนหายใจเฮือกหนึ่งเดิมคิดที่จะพูดอะไรสักนิดหน่อยดูว่าจะสามารถทำการเลื่อเลือนบ่ายเบี่ยงไปได้หรือไม่แต่มาตอนนี้เห็นสีหน้าท่าทางกับความเจ้าเล่ห์ เพทุบายของอีกฝ่ายแล้วโอกาสรอดก็ไม่มีเลยแม้แต่น้อยเขากับตนต้องมีใครคนใดคน หนึ่งที่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปบนโลกใบนี้ยังคงไม่ต้องพูดอพอร่ำทำเพลงให้ยืดยาวชิงลงมือก่อนย่อมได้เปรียบพอคิดมาถึงตรงนี้แล้วฮานลี่ก็ไม่เอื้อนเอ่ยวาจาใดๆชูมือซ้ายขึ้นมากำไล เหล็กกล้าก็เกิดเสียงประหลาดดังขึ้นพุ่งตรงเข้าใส่ศิษย์พี่ลู่ต่อด้วยมือขวาที่มี ลำแสงปรากฏน้ำเต้าสีครามอมดำบนฝ่ามือก่อนจะมีลูกกลมๆสีดำขมุกขมัวห้าหก ลูกพ่นออกมาจากปากน้ำเต้าตามติดกำไลเหล็กกล้าไป ทำทั้งหมดนี่เสร็จแล้วฮานลี่ก็ยังไม่รามือมือซ้ายที่ยังว่างอยู่ของเขาวาดขีดขึ้นมา กลางอากาศชั่วขณะนั้นปรากฏลูกบอลเพลิงสีแดงสะบัดแขนเสื้อเพียงเล็กน้อยนำลูกบอลเพลิงเหล่านั้นรวบรวมอยู่ตรงกลางก่อนจะสะบัดเข้าใส่ศิษย์พี่ลู่อีกครั้ง พึมพำอักษรคำว่าไปที่มุมปากทันใดนั้นเองไอร้อนแผดเผาสายหนึ่งก็ทำเอาบรรดาลูกบอลเพลิงกระจายไปสี่ ทิศทางแตกใส่ศิษย์พี่ลู่หลากหลายองศา กระบวนท่าเหล่านี้ก็เป็นการโจมตีและเล่ห์เหลี่ยมทั้งหมดตอนช่วงก่อนที่ฮานลี่จะได้รับ ศาสตราเวทและตอนที่ยังไม่ได้ใช้ยันวิเศษโดยเฉพาะระเบิดมืออย่างสุดท้ายนี่ที่ใช้ ออกได้อย่างพริบตายิ่งไปกว่านั้นฮานลี่ทุ่มเทแรงกายตั้งมากมายเรียนมาจากอูเฟิง เป้าหมายเพื่อใช้กับคู่ต่อสู้ที่รับมือไม่ทันหรือจู่โจมพิฆาตในฝ่ามือเดียว แท้จริงแล้วหากไม่ใช่ว่ารู้สึกไม่ค่อยคุ้นชินกับอาวุธใหม่ตอนใช้ไม่แน่ว่าจะถนัดมือ หรือเปล่ามิฉะนั้นเขาคงเอาออกมาใช้ทุกกระบวนโดยไม่เกรงใจอย่างไรเสียอาวุธใหม่ ก็ย่อมมีอานุภาพมากกว่าของเก่าแต่ว่าแทบจะเป็นเวลาเดียวกับที่ฮานลี่ลงมือศิษย์พี่ลู่ก็ไม่ได้นิ่งเฉยอยู่เขา สะบัดมือทั้งสองข้างในมือเกิดเป็นธงสีครามยาวประมาณจ้างงอสีเขียวครามสว่างบนธง ปักลวดลายมังกรเขียวขู่เขี้ยวกลางกรงเล็บและโหดร้ายไว้ตัวหนึ่งเวลานี้ศิษย์พี่ลู่เพิ่งเข้าใจการโจมตีอย่างต่อเนื่องของฮานลี่ภายใต้ความไม่ คาดคิดนี้ช่วยไม่ได้ที่จะหงุดหงิดรำคาญใจ หากทราบมาก่อนเขาก็จะใช้อาวุธที่อานุภาพรุนแรงที่สุดของตัวเองสำแดงธงมังกร เขียวออกมาก่อนเพื่อจะได้เหมือนกันกับฮานลี่ออกอาวุธสังหารสังหารคนปิดปาก แต่ไม่คาดคิดว่าหลังจากที่ฮานลี่ปรากฏตัวแล้วไม่เอื้อยเอ่ยวาจาอันใดแม้เพียง สักประโยคก็บุกโจมตีอย่างหนักหน่วงเข้ามาทันทีอีกทั้งยังลงมือโหดเหี้ยมมีทีท่าว่า หากไม่ตายก็จะไม่ยอมรามือในขณะที่ไม่มีทางให้เลือกมากนักศิษย์พี่ลู่ก็ไม่สนใจอันใดอีกออกกระบวนท่า รุกโจมตีอีกเปลี่ยนถือธงสีเขียวด้วยมือข้างขวามือซ้ายจับเข้าที่เอวหยิบยันสีเหลือง ออกมาจากย่ามเก็บของเขามีความเสียดายอยู่บ้างจึงเหลือบตามองยันอาคมขั้นสูงแอร์วบหนึ่งกัดฟันมุ่งไป ข้างหน้าลอยตัวขึ้นเบาๆร่ายคาถาอย่างรวดเร็วในชั่วขณะนั้นกำไลเหล็กกล้าของฮานลี่ก็กลายเป็นสีเหลืองอ่อนพุ่งเข้าใส่ศิษย์พี่ลู่ ที่อยู่ไม่ไกลมองด้วยสายตาก็จะพุ่งเคอามาชนใส่แล้ว ศิษย์พี่ลู่จึงใช้มือข้างหนึ่งยกยันสีเหลืองร่ายเวทเสียงดัง คาถากำแพงวายุสำแดงฤทธิ์ยันสีเหลืองแผ่นนั้นเกิดเป็นแสงสีขาวเจิดจ้าตามคาถาที่ร่ายฉับพลันกลายเป็น ลมพายุขนาดใหญ่ความสูงสิบกว่าจ้างงอกังอยู่ด้านหน้าของศิษย์พี่ลู่ต้านรับกำไล เหล็กกล้าเสียงคอลาวะกำไลเหล็กกล้าพุ่งเข้าใส่ลมพายุขนาดใหญ่อย่างไม่ปราณีแต่ก็ถูกลมพัดส่วนเซไปมาพลิกกลับไปกลับมาและสะบัดกลับออกไป ส่วนบอลกลมที่มาถึงทีหลังยิ่งไม่ต้องไปพูดถึงทำได้เพียงหมุนวนอยู่รอบนอกของ ลมพายุเท่านั้นไม่มีความสามารถพอที่จะทะลุทะลวงเข้าไปในลมพายุอันบ้าคลั่งน้อเมื่อเห็นสถานการณ์เป็นเช่นนี้สีหน้าของฮานลี่ก็เปลี่ยนไปรีบเร่งวาดนิ้วไปยังลูก บอลเพลิงที่ตามติดไปสุดท้ายให้เป็นเส้นโค้งขนาดใหญ่สองเส้นทะยานเข้าใส่จากสอง ข้างวางแผนข้ามผ่านกำแพงวายุเข้าโจมตีศิษย์พี่ลู่อีกครั้ง ฮือหือคิดได้ดีนี่ศิษย์พี่ลู่หัวเราะเยือกเย็นยื่นมือข้างหนึ่งขึ้นมาชี้ไปที่ตรงกึ่งกลางของกำแพง วายุออกกลยุทธ์อย่างชำนาญลมพายุนั่นแบ่งเป็นสองฝั่งจากตรงกลางในทันใด แบ่งแยกได้อย่างรวดเร็วออกมาต้านรับลูกบอลเพลิงปังปังเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งลูกบอลเพลิงไม่มีหนทางให้หลบเลี่ยงพุ่งชนเข้าไป ตรงๆลมพายุนั้นสั่นไหวเล็กน้อยก่อนที่ลูกบอลเพลิงจะถูกกลืนและหายไปในลมพายุ อย่างไร้ร่องรอยฮานลี่เกิดความตกตะลึงขึ้นภายในใจ เวลานี้กำแพงวายุภายใต้การควบคุมของศิษย์พี่ลู่พลันรวมกลับเข้าด้วยกันคืน สู่สภาพเดิมฝีมืออันน้อยนิดยังมีหน้าเอามาสามแดงศิษย์น้องผู้นี้แม้ว่าข้าจะไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเจ้าแล้วก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของเจ้าแต่ว่าค่ำคืนนี้จะเป็นวันตายของเจ้า ศิษย์พี่ลู่พูดกลั้วหัวเราะอย่างมาดร้ายหลังจากนั้นเห็นเพียงเขาพนมมือเข้าหากันจับธงมังกรเขียวแน่นพยายามที่จะ สะบัดมันขึ้นมาฮานลี่กระวนกระวายขึ้นมาแล้วความร้ายกาจของอีกฝ่ายต่างจากที่เขาคาดเดา เอาไว้มากจริงๆการโจมตีอันดุเดือดของกำไลเหล็กกล้ายังสามารถทำลายได้อย่าง ง่ายดายแม้ว่าอีกฝ่ายจะสะบัดธงนั้นแล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆเกิดขึ้นแต่เห็นท่าทางนิ่งขรึมของอีกฝ่ายก็รู้แล้วว่าการโจมตีกลับของศิษย์พี่ลู่ผู้นี้ ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นแน่ดูท่าว่าจะไม่ใช้ยันวิเศษคงไม่ได้เสียแล้วฮานลี่คิดในใจนิ่งๆแต่ว่าเขาในตอนนี้เนื่องจากยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะควบคุมยันวิเศษได้อย่าง รัดกุมดังนั้นทุกครั้งที่ใช้ยันวิเศษจำเป็นต้องหลอมรวมกับมันสักระยะเวลาหนึ่ง จึงจะสามารถขับเคลื่อนยันวิเศษเพื่อให้ได้รับชัยชนะพิชิตศัตรูเพื่อการนี้การ เตรียมการป้องกันต้องทำอย่างรอบคอบพอคิดมาถึงตรงนี้ฮานลี่ก็มองดูอีกฝ่ายอีกครั้งเห็นว่าธงสีเขียวที่ศิษย์พี่ลู่ สะบัดอยู่นั้นค่อยๆมีสีสันสะดุดตาขึ้นมาบนธงนั้นเกิดเป็นแสงสีเขียวทิ่มตาทำให้ มังกรเขียวตัวนั้นน่าเกรงขามขึ้นมาอีกหลายส่วนดูท่าว่าการโจมตีกลับของอีกฝ่ายใกล้ จะเริ่มต้นขึ้นแล้วฮานลี่ไม่ลังเลอีกต่อไปกวักมือคราหนึ่งกำไลเหล็กกล้าที่ลอยฟิวกลับมาหยุด อยู่บนด้านบนศีรษะของเขาก่อนจะเริ่มหมุนวนไปมาไม่หยุด ยาวกำไลสีเหลืองเรืองรองขยายขนาดอย่างรวดเร็วตามการร่ายคาถาเมื่อมี ขนาดใหญ่เท่ากับโต๊ะแล้วจึงหยุดการขยายใหญ่ร่วงกำไลนั้นก็เชื่อฟังคำสั่งร่วงหล่นลงมาครอบร่างของฮันลี่และค่อยๆหมุนรอบตัวกลายเป็นปราการคุ้มครองชั้นหนึ่งฮันลี่ไม่ได้หยุดมือเพียงเท่านี้หลังจากที่เก็บน้ำเต้าแล้วโล่กำบังที่เพิ่งได้มาก็ถูก เรียกออกมาขนาดใหญ่ขึ้นหลายเท่าด้านนอกของเกราะอาคมสีฟ้าก่อนจะมีแสงสีดำ กระจายอยู่รายล้อมรอบตัวเขาเป็นผลให้ตอนนี้ด้านนอกกรอบกายฮันลี่มีเกราะป้องกันทั้งหมดสามชั้นชั้นนอก สุดเป็นกำไลเหล็กกล้าขนาดใหญ่ชั้นที่สองเป็นโล่บินเหล็กทมิฬส่วนชั้นในที่สุดเป็น เกราะอาคมสีฟ้าที่ใช้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดการต่อสู้อันดุเดือดกลาง หลังจากทำทั้งหมดเสร็จแล้วฮันลี่ถึงค่อยวางใจลงหยิบเอายันดาบสีเทา ออกมานั่งขัดสมาธิลงเริ่มทำการร่ายคาถาคิดจะใช้เวลาที่สั้นที่สุดควบคุมให้ยัน วิเศษพุ่งออกไปโจมตีศัตรูช่วงขณะนั้นเองศิษย์พี่ลูกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามในที่สุดก็สามารถรวบรวมพลังบนธง มังกรเขียวได้เพียงพอแล้วก่อนจะปล่อยมันโจมตีออกมาราวกับพายุฝนอันบ้าคลั่ง เห็นเพียงเขาหยุดการโบกสะบัดตัวธงลงแต่กำลังหันเอาปลายธงชี้มาทางฮานลี่ ชั่วขณะนั้นคมวายุโค้งงอดุจจันเสี้ยวสีเขียวก็พุ่งทะยานออกมาจากปลายธงอย่าง บ้าคลั่งพุ่งกรูเข้ามาทางฮานลี่ความเร็วของคมวายุพวกนี้รวดเร็วมากเมื่อครู่ยังอยู่ฝั่งของศิษย์พี่ลูกแต่ชั่ว พริบตาก็มาโผล่ตรงฝั่งของฮานลี่แล้วก็ไม่เสียแรงที่เป็นวิชาธาตุลมความเร็วในการ โจมตีเปรียบกับการโจมตีของธาตุอื่นแล้วเร็วกว่าครึ่งขั้นมากนัก เท่าหากไม่ใช่เพราะเตรียมการป้องกันเอาไว้พร้อมก่อนแล้วฮานลี่เกรงว่าแม้แต่ โอกาสสวนกลับก็คงจะไม่มีก็คงถูกคมวายุพวกนั้นตัดขาดเป็นสิบสิบชิ้นไปแล้ว ชั่วขณะที่ในใจของฮานลี่ตกตะลึงคมวายุกับกำไลเหล็กที่อยู่ชั้นนอกสุดก็เกิดการ ปะทะเข้าใส่กันอย่างดุเดือดแสงสีเขียวกับแสงสีเหลืองส่องประเจิดจ้าไม่หยุดทั้งยัง เกิดเสียงขอองค์การเจาะทะลวงครืดครืดดังขึ้นรอจนตอนที่แสงทั้งหมดหายไปกำไลเหล็กที่แต่เดิมเรียบเนียนกลับปรากฏรอย ขูดเจาะเป็นทางยาวที่เกิดจากการปะทะทั่วทั้งศาสตราเวทก็แสดงให้เห็นถึงการผุพัง อย่างชัดเจนแต่ว่าโชคดีที่ศาสตราเวทชิ้นนี้ตอนถูกโจมตีก็จะหมุนไปมาไม่หยุดถึงได้ ไม่ถูกคมวายุพวกนั้นทะลวงเข้ามาในจุดเดียวได้ไม่อย่างนั้นก็คงถูกทะลวงเข้ามาด้าน ในได้แล้วผลลัพธ์เช่นนี้ฮานลี่กับศิษย์พี่ลูกล้วนแต่รู้สึกแปลกใจมากฮานลี่นั้นคิดว่าการใช้สอยแต่เดิมของศาสตราเวทชิ้นนี้ถึงแม้จะไม่ได้มีไว้ใช้ ป้องกันโดยเฉพาะแต่มันก็เป็นศาสตราเวทชั้นดีที่มีคุณภาพสมราคาในส่วนของ คุณภาพของส่วนประกอบที่ใช้ก็ไม่มีอะไรให้ต้องพูดถึงแต่คิดไม่ถึงว่าเพียงแค่คมวายุ ธรรมดาธรรมดาพวกนี้จะสามารถทะลวงเจาะมันจนมีสภาพยับเยินได้เช่นนี้ราวกับว่าอีกไม่ นานก็จะพังลงได้นี่ไม่เพียงแค่ทำให้เขากลัดกลุ้มยังทำให้ไม่รู้ว่าจะสามารถรับมือการ โจมตีจากฝ่ายตรงข้ามต่อได้อีกหรือไม่ส่วนฝ่ายศิษย์พี่ลู่ก็ยิ่งตกตะลึงธงมังกรเขียวผู้นี้ก็ถือว่ามีชื่อเสียงเลื่องลือในหมู่ ศาสตราชั้นสูงเป็นอาวุธที่เขาเอาไว้สอดประสานกับธาตุหลักในร่างของตนไม่รู้ว่าใช้ จ่ายไปมากมายเพียงใดถึงจะเอามันมาไว้ในมือได้ ศาสตราเวทชิ้นนี้ไม่เพียงสามารถใช้วิชาคมวายุที่เป็นวิชาง่ายๆออกไปได้ในทันที โดยไม่เปลืองแรงอีกทั้งเพราะมันซึมซับเอาพลังชีวิตเข้าไปจำนวนหนึ่งทำให้การ โจมตีธาตุลมที่พุ่งออกไปจากตัวธงก็จะได้รับการเสริมพลังดังนั้นคมวายุเมื่อครู่พวก นั้นดูแล้วถึงจะคล้ายกับวิชาอาคมขั้นต่ำที่ง่ายที่สุดแต่ความเป็นจริงแล้วพลังทุกส่วน ของพวกมันล้วนสามารถเทียบเคียงกับวิชาระดับกลางได้เลยทีเดียว ก็กล่าวได้ว่าการโจมตีเมื่อครู่ที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ตามความเป็นจริงแล้วก็ เป็นการระเบิดพลังของวิชาอาคมหลายสิบบทที่ถูกรวบรวมเข้าด้วยกันในเวลา พริบตาเดียวแต่ถึงเป็นเช่นนั้นกลับยังโจมตีปราการชั้นนอกสุดอย่างกำไลยักษ์ชิ้นนั้น ไม่ทะลุนี่ก็จะไม่ให้ศิษย์พี่ลู่ไม่ตกตะลึงในใจและเพิ่มความระแวดระวังในตัวฮันลี่ ขึ้นได้อย่างไรฮันลี่และศิษย์พี่ลู่ถึงแม้จะรู้สึกถึงความร้ายกาจของฝ่ายตรงข้ามแต่การ เคลื่อนไหวต่อจากนั้นของทั้งสองฝ่ายกลับแตกต่างออกไปยิ่งนัก ฮันลี่เพราะว่ายังอยู่ในระหว่างการควบคุมยันวิเศษไม่คิดอยากละทิ้งกลางคัน ดังนั้นถึงแม้จะรู้ว่าการโจมตีครั้งต่อไปของฝ่ายตรงข้ามจะต้องร้ายกาจมากกว่าเดิมแต่ เขาก็คงทำได้แค่หน้าหนากำหมัดอดทนต่อไปส่วนฝ่ายศิษย์พี่ลู่ก็ยิ่งมีความคิดเหนือผู้คนพอเห็นว่าตั้งแต่การจัดวางปราการ ป้องกันของฮานลี่เมื่อครู่ถึงตอนนี้ตอนที่การโจมตีจบลงแล้วทั่วทั้งตัวคนก็ยังไม่ขยับ เคลื่อนไหวมาโดยตลอดก็รู้แล้วฝ่ายตรงข้ามจะต้องใช้ไพ่ตายออกมาเป็นแน่ไม่ใช่การ ร่ายคาถาการโจมตีชั้นสูงก็ต้องเป็นการบังคับสั่งการศาสตราเวทที่ร้ายกาจชิ้นหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงไม่ชักช้าทำการถ่ายเทพลังชีวิตเข้าไปยังธงยักษ์ในมืออีกครั้งวาดเอา ปลายธงพุ่งตรงไปทางจุดที่ฮานลี่นั่งอยู่ก่อนจะปล่อยคมวายุสีเขียวออกไปเป็นสายสาย ติดต่อกันคมวายุครั้งนี้มีขนาดเล็กแต่ว่าข้อได้เปรียบอยู่ที่พุ่งออกไปได้ไม่หยุดพุ่งออกไปได้ ติดต่อกันไม่ขาดตอนกลายเป็นแสงสีเขียวอันยาวเหยียดสายหนึ่งพลังอันน่าหวั่น เกรงนั่นพุ่งออกไปทำให้แสงสีเขียวกับแสงสีเหลืองปะทะเข้ากันอย่างดุเดือดอีกครั้ง ครั้งนี้กำไลเหล็กด้านหน้าฮานลี่ยื้อไว้ได้เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นก่อนจะ เกิดเสียงคลืดคราดแสบแก้วหูขึ้นเสียงหนึ่งแสงสีเหลืองสลายหายไปปราการ เหล็กกล้าชั้นดีในที่สุดก็ถูกทำลายลงถูกคมวายุอันหนาแน่นทะลวงฟันจนกลายเป็น เศษซากพอไม่มีอะไรขัดขวางการโหมกระหน่ำของคมวายุอีกพวกมันก็พุ่งต่อไปอย่างไร้ ความปราณีแต่กลับถูกโล่บินเหล็กทมิฬศาสตราเวทชั้นสูงอีกชิ้นที่เตรียมรอเอาไว้ ตั้งแต่ต้นขัดขวางไว้ต่อจากนั้นก็เกิดการระเบิดจากการปะทะของแสงสีครามกับแสงสี เขียวขึ้นอีกครั้งโล่บินเหล็กทมิฬกับกำไลเหล็กนั้นแตกต่างกันมากอย่างแรกลำดับขั้นของทั้งสองฝ่ายห่างกันขั้นหนึ่งโล่ชิ้นนี้กับธงมังกรเขียวเป็น อุปกรณ์เวทชั้นสูงระดับเดียวกันในโลกอขององค์การฝึกเซียนก็ไม่ใช่คนทั่วไปจะสามารถ ครอบครองพวกมันได้ถือเป็นของที่พบเจอได้ยากส่วนกำไลเหล็กก็เป็นเพียงแค่ ศาสตราชั้นดีถึงแม้จะไม่อาจกล่าวได้ว่าเป็นของดัดดื่นทั่วไปใครๆต่างก็มีได้แต่ว่า ผู้บำเพ็ญเพียรที่ค่อนข้างมีฐานะหน่อยก็ยังมีโอกาสครอบครองอยู่ชิ้นสองชิ้นเพียงแต่ มันมีจำนวนน้อยนิดก็เท่านั้นเองอีกทั้งโล่เหล็กนี้ถึงแม้จะไม่มีพลังในการโจมตีแต่ก็เป็นศาสตราเวทสายป้องกัน โดยเฉพาะพลังในการป้องกันของมันก็ไม่สามารถเอาไปเปรียบกับกำไลเหล็กที่เอาแน่ เอานอนไม่ได้จะเป็นสิ่งนี้ก็ไม่เชิงจะเป็นสิ่งนั้นก็ไม่เชิงชิ้นนั้นได้ไม่เพียงแค่แข็งแกร่ง ทนทานอีกทั้งบนผิวโล่ก็ยังลงอาคมที่เกี่ยวกับการป้องกันโดยเฉพาะเอาไว้หลายบท ทำให้การป้องกันของมันเพิ่มสูงมากขึ้นไปอีกดังนั้นการโจมตีที่ดูบ้าคลั่งของคมวายุนับสิบนับร้อยสายที่รวมตัวกันก็เลยถูกโล่ เหล็กที่ลอยอยู่ด้านหน้าฮาร์ลี่สะท้อนกอละบอออกไปอย่างไร้เยื่อใยก็เหมือนกับก้อนหิน ยักษ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ในลำธารก็ไม่ปานปล่อยแสงสีครามอันเย็นเยือกออกมาไม่ ขยับไหวติงแม้แต่น้อยท่าทางสบายสบายราวกับมีพลังมากมายล้นเหลือ ศิษย์พี่ลู่ที่เห็นเช่นนั้นในใจก็รู้สึกโมโหมากแต่บนสีหน้ากลับเพียงแสยะยิ้มเย็น เขาขยับมือคู่นั่นเล็กน้อยปลายแหลมของตัวธงไม่ได้หันไปด้านนอกอีกแต่มือทั้งสอง ข้างที่จับด้ามธงเอาไว้พลันเกิดแสงสีขาวสว่างวาบขึ้นมาบังคับให้พลังชีวิตในร่างพุ่ง เข้าไปในด้ามธงอย่างบ้าคลั่งราวกับน้ำท่วมที่ไหลทะลัก ธงมังกรเขียวพอได้รับพลังชีวิตจำนวนมากเช่นนี้เข้าไปกักเก็บเอาไว้แสงสีเขียว ด้านบนตัวธงพลันเจิดจ้าแสบตาขึ้นราวกับในท้องฟ้ายามราตรีลอยสูงขึ้นด้วยดวง อาทิตย์สีเขียวดวงหนึ่งทำให้ผู้คนไม่กล้ามองตรงๆ ส่วนศิษย์พี่ลู่เพราะว่าพลังชีวิตถ่ายเทออกไปมากใบหน้าก็กลายเป็นซีดขาว แต่สีหน้าก็ยังคงดูอำมหิตเช่นเดิมดูท่าเขาคงเกรงว่าหากปล่อยให้ยืดเยื้อต่อไปก็จะ เกิดเหตุพลิกผันขึ้นเลยคิดจะใช้ท่าไม้ตายอย่างเต็มกำลังแล้ว เสียงคำรามอันกดต่ำของศิษย์พี่ลู่ตามมาด้วยมือทั้งสองข้างของเขาที่สะบัด แรงๆจับธงมังกรเขียวพอหรือบอโยนขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนที่นิ้วมือจะประสานเป็นบท คาถาไปมาอย่างรวดเร็วต่อด้วยการชี้นิ้วไปที่ตัวธงร้องคำรามขึ้นเสียงดัง มังกรกลายเห็นเพียงธงมังกรเขียวเกิดแสงเจิดจ้าออกมาทั้งสี่ทิศเกิดเป็นแสงสีเขียวราวกับมีชีวิต เพียงพริบตาก็กลายเป็นมังกรยักษ์ขนาดหลายสิบเจ้างอดอกจันตัวหนึ่งที่เต็มไปด้วยไอชีวิตมันขู่ เขี้ยวร้องคำรามมีรูปลักษณ์คล้ายกับลวดลายของมังกรที่ปักอยู่ด้านบนธงไม่ผิดเพี้ยน ไปศิษย์พี่ลู่ลังเลสักนิดก็ไม่มีชี้นิ้ววาดออกไปมังกรเขียวตนนั้นพลันอ้าปาก คำรามพุ่งทะยานไปประจันหน้ากับฮานลี่อย่างมาดร้ายได้ยินเสียงปั้งดังสะท้อน ขึ้นแสบแก้วหูเสียงหนึ่งหัวของมังกรตนนั้นพุ่งชนมาบนโล่บินเหล็กทมิฬ แสงสีเขียวกับแสงสีดำพลันระเบิดออกพร้อมกันราวกับว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่ง พลังของทั้งสองจะไม่ลดหย่อนไปกว่ากันแต่ผ่านไปไม่นานแสงสีดำบนโล่เหล็กกลับ อ่อนจางลงไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่ตาเปล่าของคนจะมองเห็นได้ทันหม่น ประกายมืดมิดไปเมื่อตาเห็นโล่ใบนั้นอีกไม่นานก็จะตกไปอยู่ในจุดจบเดียวกันกับศาสตราเวทก่อน หน้าแล้วพลันมีเสียงเย็นเยียบดังขึ้นจากด้านหลังของมันก่อน ผนึกโล่เหล็กพริบตากลายเป็นเล็กลงตามเสียงนั้นก่อนพุ่งถอยไปด้านหลังเมื่อเห็น เช่นนั้นไอมังกรของมังกรเขียวก็ระเบิดออกเร่งรุดตามติดด้านหลังของมันไปมี ความคิดจะกลืนกินฮานลี่กับโล่ชิ้นนั้นลงไปพร้อมกัน แต่ทันใดนั้นเองบนร่างของฮานลี่ที่แต่เดิมนั่งขัดสมาธิอยู่พริบตาก็มีแสงเรื่องรอง สีเทาขนาดหลายเจ้างอโผล่ขึ้นมาสายหนึ่งหลอมรวมกันเป็นรูปดาบยักษ์ก่อนจะทำการ วาดสกัดหัวมังกรเอาไว้อย่างไม่ยอมอ่อนข้อเกี่ยวรัดต่อตีกันไปมา กลางอากาศเดี๋ยวก็ปรากฏแสงสีเขียวสะกดข่มแสงสีเทาเดี๋ยวก็ปรากฏแสงสีเทา สะกดข่มแสงสีเขียวชั่วเวลาครึ่งเค่อดอกจันนั้นก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ส่วนโล่เหล็กหอละงอจากกลับไปมีขนาดเท่าฝ่ามือเหมือนเดิมแล้วก็ลอยเข้าไปในมือ ของฮันลี่ถูกเขาพลิกมือเก็บมันเข้าไปในย่ามเก็บของเวลานี้พลังชีวิตทั้งหมดของเขา ก็ล้วนแต่เอามาใช้ในการบังคับยันวิเศษในการโจมตีไม่มีเรี่ยวแรงจะใช้โล่ใบนั้นอีกครั้งนี้แสงสีเทาที่แปลงมาจากยันวิเศษนั้นชัดเจนว่าแตกต่างจากตอนไล่สังหาร คนชุดเหลืองราวกับเป็นคนละเรื่องแค่ดูจากมันที่เปลี่ยนเป็นดาบแสงก็สามารถมอง ออกแล้วว่าพลังของมันอย่างมากก็ต้องเพิ่มขึ้นมา สามสี่ เท่าหรือมากกว่านั้น ต้องรู้ก่อนนะว่ายันวิเศษชิ้นนี้ตอนอยู่ในมือของท่านธรรมาจารย์แสงทองยังทำได้ เพียงกลายเป็นแสงสีเทาได้ไม่กี่คืบรอจนถึงตอนที่มันตกมาอยู่ในมือฮานลี่และฝึก ควบคุมมันได้แล้วยันวิเศษชิ้นนี้ถึงค่อยกลายเป็นเส้นแสงที่มีความยาวขึ้นหลายคืบ และพอตอนที่ฮานลี่สามารถสังหารคนชุดเหลืองได้สำเร็จยันวิเศษที่ถูกควบคุมก็ พลันเปลี่ยนความยาวขึ้นเป็นเจ้างอไปอีกขั้นหนึ่ง มาตอนนี้พลังของฮานลี่อยู่ที่ขั้นสิบเอ็ดแล้วตอนที่ควบคุมยันวิเศษอีกครั้งไม่ เพียงแค่ความยาวเพิ่มขึ้นจนมีขนาด สองสาม จ้างออีกทั้งรูปลักษณ์ของมันก็ยัง เปลี่ยนเป็นดาบยักษ์ให้เห็นอยู่รางๆแสงเรืองรองสะดุดตารัศมีเจิดจ้าเป็นประกาย เปลี่ยนโฉมจนผู้คนต้องตกตะลึงทำให้ผู้คนต้องเหลียวตามองเข้าหากไม่เป็นเช่นนี้ ยันวิเศษชิ้นนี้ก็คงไม่รู้ว่าจะสามารถต่อกรกับการโจมตีอันบ้าคลั่งจากมังกรร้ายที่ แปลงกายมาจากธงมังกรเขียวได้หรือไม่จากนี้ก็สามารถเห็นได้ว่าพลังของยันไม่เพียงตัดสินกันตรงที่อักขระที่ลงอาคม ไว้ยังต้องดูความสามารถมากน้อยภายในยันวิเศษเองด้วยอีกทั้งยังมีความเกี่ยวข้อง กับระดับความเชี่ยวชาญในพลังของผู้บำเพ็ญเพียรยิ่งเป็นคนที่มีพลังลึกล้ำก็ยิ่ง สามารถใช้ความสามารถและพลังของยันวิเศษออกมาได้อย่างเต็มที่ไม่รั่วไหล ก็ไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าหลังจากตนถึงขั้นสร้างปราณได้สำเร็จแล้วแล้วลองควบคุมยัน วิเศษชิ้นนี้อีกครั้งยันวิเศษชิ้นนี้จะปรากฏเป็นรูปลักษณ์ใดออกมาให้เห็นชั่วขณะที่ ฮันลี่ควบคุมแสงสีเทาต่อกรกับมังกรเขียวก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดกลับสามารถ แบ่งแยกสมาธิออกมาค้นพบเรื่องน่าประหลาดใจเช่นนี้ได้ดอกจันจ้างงอจางหนึ่งจ้างงอประมาณ สามจุดสาม เมตร ดอกจันเคอเก้หนึ่งเคอเท่ากับสิบห้านาฏ